ต่อมาหน้าที่37เรื่องของ ท้าวสักกะผู้เป็นราชาแห่งเทพ เรื่องนี้ก็ เป็นเรื่องที่สอง ที่เราควรจะดูไว้ อันว่าพระศาสดาเมื่อทรงประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภซึ่งท้าวสักกะผู้เป็นราชาแห่งเทพตรัสแล้วซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่าสัพพทานังดังนี้เป็นต้น ดังจะกล่าวโดยพิสดารในสมัยหนึ่งอันว่าเทวดาทั้งหลายในเทวโลกชื่อว่าดาวดึงส์ประชุมกันแล้ว ยังปัญหาทั้งหลายสี่ให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้ว ว่า ในทานทั้งหลายหนา อมทานอันไหนหนอแลแล้วก็ใส่เขาใส่เชตกังมากับเชตกังมาตามเขา เชตกัง เป็นทานอันเจริญที่สุดแล้วก็โหติ ย่อมเป็น ในรถทั้งหลายหนาอันว่ารถอันไหนแล้วตัวนี้ก็เป็นเชตโก เป็นรถอันเจริญที่สุดแล้วก็ ย่อมเป็น แล้วก็ ในความยินดีทั้งหลายหนา อันว่าความยินดีอันไหนเป็นความยินดีอันเจริญที่สุดอันนี้ก็โหติ ย่อมเป็น อันว่าความสิ้นไปแห่งตัณหาเที่ยวอันนี้เป็นกรรมวัตถุใส่ปัณฑิเตนะขึ้นมา อัน บัณฑิตวุจติย่อมเรียกหรือย่อมกล่าวเจตโกว่าเป็นสภาพอันเจริญที่สุดดังนี้เพราะเหตุอะไร ดังนี้ อันว่า เทวอันแม้ว่าเทวดาตนหนึ่งประทานอยู่ดีอันว่าแม้ว่าเทวดา ตนหนึ่ง ไม่ได้อ่านแล้วเพื่ออันตัดสินซึ่งปัญหาทั้งหลายเหล่านั้น ก็อันว่าเทพ องค์หนึ่ง ย่อมถามซึ่งเทพองค์หนึ่งอันว่าเทพแม้นั้นปุจจติย่อมถามซึ่งเทพ อื่นอีก แล้วก็ขึ้นมาเทวา อันว่าเทพทั้งหลายถามอยู่ซึ่งกันและกันอย่างนี้ด้วยประการชนิดอิติตัวนี้แปลว่าด้วยประการชนิดแล้วก็เที่ยวไปแล้ว สิ้นปีทั้งหลาย12ในพันแห่งจักรวาลทั้งหลาย10เอาแค่นี้ อันนี้ก็ต้นเรื่องก็น่าดูไว้ ฮีสัพวิถาระชุตกะเอกสมิงวิเสนะของสมเยสมเยกาละสตมีในสมุทถาเปสุงเทวตาเหตุกตาในสมุทถาเปสุงสมุทถาเปสุงอาหิวตเหตุกตุวาจกตาวติงสัเทวโลเกวิสยาธาระในเทวตาสันนิปติตวาปุพพกาลกริยาในสมุทถาเปสุงจัตตาโรวิเศษณะของปัญเห ปัญเหการิตกรรมะในสมุทถาเปสุงเอาหลีกใน ทาเนสุนิทารณะในกตรังทานังกตรังทานังนิทารณียะกตรังวิสนะของทานังทานังเสกตาในโหติโหติอธิบทกตุวาจกนุสัพพุชรัตถะโหสัพพจนารังการะเชตกังวิกติกตาในโหติ ต่อมาละเสสุนิทารณะในกตโรระโสกตโรระโสนิทารณียะกตโรวิเศษณะของระโส ระโสเสกตาในโหติโหติอธิบทกตุวาจกเชตโกวิกติกตาในโหติ ต่อมา ระติสุนิทารณะในกตราละติกตราละตินิทารณียะกตราวิเศษณะของระติระติเสกสยกตาในโหติโหติอธิบทกตุวาจกเชตกาวิกติกตาในโหติ วะสัพอวทรณะเท่ากับตัณหักขโยตัณหักขโย นี่คือตัวประธานนี่คือคุณภาพนี่คือกรรมวาจกห้ามหลุดหลุดคือเราจะปอตั้งแต่สามบรรทัดแรกเลยมันจะเสียหาย ฉะนั้น วุจติคือกรรมวาจกอย่าพลาด ฉะนั้นตัณหักขโยวุตตกรรมะในวุจติวุจติอาธิบทกรรมวาจกปันดิเตนะอนะวิจกตาในวุจติกัสมาเหตุในวุจติเชตโก ไม่ใช่ มันแปลว่า ไม่ คือไม่ได้แปลออกอะไรถึงจะแปลว่าเป็นแต่อยู่ในอิติก็คือสรุปะในอิติย่อมเรียกว่าเป็น สภาพอันเจริญที่สุดดังนี้ คือแปลว่าเป็นอยู่ในอิติ ก็คือสรุปะในอิตินั่นเอง ฉะนั้นตรงนี้ไม่ได้มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นไม่ได้ออกกันว่าฉะนั้นเชตโกสรูปะในอิติอิติศัพท์อาการะในวุจติในอิติศัพท์ตัวนี้สรูปะในจัตตาโรปัญหี ต่อมาปิสัพอเปกถาเท่ากับเทวตาเอกาวิเศษณะของเทวตาเทวตาเสกตาในอสักขีอสักขีมัญญบทกตุวาจกนาสัพปริเสทะในอสักขีเตวิเศษณะของปัญเหปัญเหออุตตมะในวินิชิตุงวินิชิตุงตุมัตตสัมปทานะในอสักขีปนัสสะวกยารัมภะเอโกวิเศษณะของเทโวเทโวเสกตาในปุจฉติปุจฉติอาหิบทกตุวาจกเอกังวิเศษณะของเทวังเทวังอวุตตมะในปุจฉติปีสะเปกถาเท่ากับโสโสวิเศษณะของเทโวเทโวเสกตาในปุจฉติปุจฉติอาหิบทกตุวาจกคือมันมีปุจฉติ ขึ้นมาหนึ่งประโยคตรงนี้ อย่าได้หาย อันว่าเทพแม้นั้นย่อมถามซึ่งเทพอื่น อีก ฉะนั้นปีศาจปิกถะเท่ากับโสโสวจนะของเทโวเทโวสยกตาในปุจฉติปุจฉติอหิบทกตุวาโจอปรังวิเสนะของเทวังเทวังอวุตกมะในปุจฉติ ก็เก็บอิติไว้ก่อนมาตรงนี้เทวาสยกตาในวิจริงสุวิจริงสุอหิบทกตุวาจกแล้วกลับมาอิติสัพปการถะเอวังสัพกิริยาวิเศษณะในปุจฉันตา อัญญมัญญังอวุตกมะในปุจฉันตาปุจฉันตาอภันตรกิริยาของเทวาแล้วก็ทัสสุวิเศษณะของจักรวาลสาเสสุจักรวาลสาเสสุอาธาระในวิจริงสุทวาทัสสะวิเศษณะของสังวัชรานิสังวัชรานิอัจจันตสังโยคะในวิจริงสุ ฉะนั้นตรงนี้ต้องขึ้นเทวาเท่านั้น ขึ้นเทวตาไม่ได้การที่ขึ้นเทวตามามันทำให้ อันตรปัจจัยตัวนี้ เข้าไม่ได้ ถ้าสัมพันธ์จะผิดสัมพันธ์ทันทีคือ อันตะถ้าเป็นอิทีต้องลงอี ฉะนั้นตัวนี้ต้องขึ้นเทวาเท่านั้นเทวตาขึ้นไม่ได้ขึ้นเทวตามาเจริญสัมพันธ์ เทวตาเป็นทีลิง เทวาเป็นปุงลิงอันตะมันจึงเป็นปุงลิง ต่อมา อันว่าเทวดา ในจักรวาล10,000ทั้งหลาย ไม่เห็นแล้วซึ่งเนื้อความแห่งปัญหาทั้งหลายโดยการไม่มีประมาณเท่านี้ ประชุมกันแล้วไปแล้วสู่สำนักของท้าวมหาราชทั้งหลายสี่ครั้นเมื่อคำว่า ดูก่อนพ่อทั้งหลาย อันว่าการประชุมแห่งเทพใหญ่แล้วก็อโหสิ ได้ มีแล้วกิ่งเพศอะไรดังนี้ จตุหิมหาราเชหิอันท้าวมหาราชทั้งหลายสี่พุทเตงกล่าวแล้ว แล้วก็ กล่าวเอง ใส่อาหารสุเข้ามา กล่าวแล้วว่า อันว่าไม่อย่างอันว่าเราทั้งหลาย ยังปัญหาทั้งหลายสี่ให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้วไม่อาจอยู่เพื่ออัน ตัดสินเป็นผู้มาแล้วสู่สำนักของท่านทั้งหลายอัมหะย่อมเป็น ดังนี้ เอาแค่นี้ก่อนรู้สึกข้างล่างจะยาว ก็ ทัสสะ ทัสสะสัสสะจักรวาลเทวตาสยกตาในอาหังสุอาหังสุอริบทกตุวาโจ อปิสัพอเปกตะเท่ากับเอตเกนะเอตเกนะวิเศษณะของกาเลนะกาเรนะตติยาวิเศษณะในอธิสวาปัญหานังสามีสมันทะในอัตถังอัตถังอวุตกรรมะในอธิสวาอธิสวาปุพพกาลกริยาในสันนิปติตวาสันนิปติตวาปุพพกาลกริยาในคันตวาจัตุนังวิเศษณะของมหาราชานังมหาราชานังสามีสัมมันทะในสันติกังสันติกังสัมปาปุริยกรรมะในคันตวาคันตวาปุพพกาลกริยาใน อาหังสุข้าในภูมิภาคไปเลยแล้วก็เข้าเรียกในของประโยค วัจเนมุตเตอีกทีนึงตาตาอารัปนะมหาเทวสันนิปาโตสยกตาในอโหสิอโหสิอายบทกตุวาโจกิง กิงตัวนี้เราแปลว่าเพราะเหตุอะไรฉะนั้นกิงตัวนี้ให้เป็นเหตุไป เหตุในอโหสิ กิงเพราะเหตุอะไรเหตุใน อโหสิอิติสัพสรูปะในวัจนีวัจเนลักษณะในวุเตวุเตลักษณะกิริยาก็จะตูหิวิสนะของมหาราเชหิมหาราเชหิอนะพิหิอนะพิหิตกตาในวุเต เราเข้าเรียกในไปอีกนี่ตรงนี้มะยังเสียกตาในอัมหะอัมหะอายบทกตุวาจกจัตตาโรวิเสนะของปัญเหปัญเหการิตกรรมะในสมุทฐาเปตวาสมุทฐาเปตวาปุพพการกริยาในอสักโกนตาวินิชิตุงตุมัตถสัมปทานะในอสักโกนตาอสักโกนตาอภันตรกิริยาของ มะยังที่เป็นตัวประธาน แล้วก็ตุมหากังสามีสมถะในสันติกังสันติกังสัมปาปุริยกรรมะในอาคตาอาคตาวิกติกตาในอัมหะอิติสัพอาการะในอาหังสุ ต่อมา อันว่าท้าวมหาราชทั้งหลายสี่คืออะไรจัตตาโร จัตตาโรมหา ราชาชาอะไร ชาโน ถามว่าท้าวมหาราชทั้งหลายสี่ ปุจฉิงสุถามแล้วว่า ดูก่อนพ่อทั้งหลาย ชื่ออันว่าปัญหาทั้งหลายอะไร ดังนี้ อันว่าเทวดาทั้งหลาย บอกแล้วซึ่งเนื้อความนั้น ว่า นี่ประธานดูจาก อัมหะตัวนี้ ก็ขึ้นมายังมา อันว่าเราทั้งหลาย อันว่าเราทั้งหลายไม่อาจอยู่เพื่ออันตัดสินซึ่งปัญหาทั้งหลายเหล่านี้ ว่า ในทานและรสและความยินดีทั้งหลายหนา อันว่าทานและรสและความยินดีอันไหนหนอแล เป็นธรรมชาติประเสริฐที่สุดแล้วก็โหติย่อมเป็น อันว่าความสิ้นไปแห่งตัณหาเทียวเป็นสภาพประเสริฐที่สุดแล้วก็โหติย่อมเป็น ตัสมาเพศอะไรอย่างนี้ เป็นผู้มาแล้วแล้วก็ อัมหะ ย่อมเป็น อย่างนี้ ประมาณ หมายว่าท้าวมหาราชทั้งหลายสี่ ใส่มาตรงนี้เอาอันนี้ยาวละ วัตวากล่าวแล้วว่า ดูก่อนพ่อทั้งหลาย แม้ว่าเราทั้งหลายยังไม่รู้ซึ่งเนื้อความแห่งปัญหาทั้งหลายเหล่านี้ อันนี้ก็ส่วน ว่า อันว่าพระราชาของเราทั้งหลาย คิดแล้วซึ่ง เนื้อความทั้งหลายอันพันแห่งชนคิดแล้ว ย่อมรู้โดยขณะ นั่นเทียว อันว่าพระราชานั้นเป็นผู้วิเศษ กว่าเราทั้งหลาย
ด้วย
โดยปัญญาด้วยโดยบุญด้วยแล้วก็ โหติย่อมเป็น อันว่าเราทั้งหลาย จะไปสู่สำนักของพระราชานั่นดังนี้พาแล้วซึ่งหมู่แห่งเทพนั้นนั่นเทียวไปแล้วสู่สำนักของท้าวสักกะผู้เป็นราชาแห่งเทพ คำว่า ดูก่อนพ่อทั้งหลายอันว่าการประชุมแห่งเทพ ใหญ่แล้วก็อโหสิ ได้มีแล้วเพราะเหตุอะไร ดังนี้ อันท้าวสักกะ แม้นั้น กล่าวตรัสแล้ว อันท้าวสักกะนะครับอันท้าวสักกะแม้นั้นตรัสแล้วบอกแล้วซึ่งเนื้อความนั้นหรือกล่าวทูลแล้วซึ่งเนื้อความนั้นเอาแค่นี้ จะยาวไป จัตตาโร วิเศษณะของมหาราชาโน
มหา
มหาราชาโน
สยตา
สยกตาในปุจฉิงสุปุจฉิงสุอังยิบทกตุวาจกตาตา
อารัปนะ
อารัปนะนามศัพท์สัญญาโชตกะเข้ากับปัญหา ลิงคัตถะกิงศัพท์ปุจฉนถะอิติศัพท์อาการะในปุจฉิงสุ กิงศัพท์ตัวนี้ให้เป็นปุจฉนถะไปแล้วกัน แล้วก็อิสัพอาการะในปุฉิงสุแล้วก็อันนี้ เทวตาเทวตาเอาเขียนดีกว่าเดี๋ยวไม่เห็น เทวตาสายกตาในอโรเจสุงอโรเจสุงอธิบทกตุวาจก แล้วก็เข้าเลขใน ข้างหน้าได้ก่อนเลยก็ ทานะรสนติสุนิพารณะในกัตระทานะรสรติ กัตระทานะรสรตินิทารณิยะและสยกตาในโหติโหติอธิบทกตุวาจกนุสัพปุชนะถะโหสัพวัจนาลังกาละเศรษฐาวิกติกตาในโหติวาสัพอวทารณะเข้ากับตัณหคโยตัณหคโยสายกตาในโหติโหติอธิบทกตุวาจกกัสมาเหตุในโหติเศรษโถวิกติกตาในโหติอิติสัพสรูปะในอิมีปัญหี ใน ตัวนามสองตัวนี้ตัวนามกับวิเศษนะในอิติสัพสรูปะในอิมีปัญหีแล้วก็ไม่ยังเสกตาในอัมหะอัมหะอธิบทกตุวาจกอิเมวิเศษของปัญหีปัญหีอาวุตตมะในวินิชิตุงวินิชิตุงตุมัตถสมทานะในอสัพโกนตาอสัพโกนตาอภันตรกริยาของมะยัง อาคตาวิกติกตาในอัมหะอิติสัพสรูปะใน
ตังอัฏฐัง
จะเอาสรูปะหรือจะอาการะดี อาการะก็ได้ เอาอาการะแล้วกันดีสัพอาการะในอโรเจสุงแล้วก็ตามวิษณะของอัฏฐังอัฏฐังอวุตกรรมะในอโรเจสุงต่อมานี้ก็ จัตตาโรวิเศษของมหาราชาโนมหาราชาโนสยกตาใน นี่อโรเจสุงอโรเจสุงอธิบทกตุวาจกแล้วก็ ตาตาอลัปนะปิสะอเปกถะเข้ากับไม่ยังไม่ยังเสกตาในชานามะชานามะอธิบทกตุวาจกนาสัพปริเสทะในชานามะอิเมสังวิเศษของปัญหานังปัญหานังสามีสมถะในอัฏฐังอัฏฐังอวุตกรรมะในชานามะปนัสสะวิเศษโชตกะราชาเสกตาในชานาติชานาติอธิบทกตุวาจกอัมหากังสามีสมถะในราชาแล้วก็ชนะสาเสนะอะนะพิหิตกตาในจินติเต จินติเตวิสุทนะของอัฏฐิอัฏฐิอวุตกรรมะในจินเตตวาจินเตตวาอุภาการกริยาในชานาติเอวสัพอวัชรณะเข้ากับคเนนะคเนนะตติยาวิเศษณะในชานาติโสวิเศษณะของราชาราชาสยกตาในโหติโหติอธิวัตกตุวาจกอัมเหหิวาอปาทานะในวิสิทโถ จะสองสัพปทะสมุจจยถะเข้ากับปัญญายะและปุญเยนะปัญญายะก็ดีปุญเยนะก็ดีตติยาวิเศษณะในวิสิโถวิสิโถวิกติกตาในโหติมะยังสิกตาในคัจฉามะคัจฉามะอหิบทกตุวาจกเอตสะวิเศษณะของ รัญโย รัญโยสามีสัมมัทะในสันติกังสันติกังสัมปาปุญญกมะในคัจฉามะอิติสาอาการะในวัตวาวัตวาปุพพาการกริยาในอาทายะเอวะสัพอวัตารณะเข้ากับตังตามวิสนะของเทวะฆานังเทวะฆานังอวุตกรรมะในอาทายะอาทายะปุพพาการกริยาในคันตวา สักกะรัญโยวิเศษณะของสักกะสัสสักกะสะสามีสัมมัทะในสันติกังสันติกังสัมปาปุญญกรรมะในคันตวาคันตวาปุพพาการกริยาในอาโรเจสูงอปิสัพอเปกถะเข้ากับเตนะเตนะวิเศษณะของสักเกนะสักเกนะอานะพิหิตกตาในวุตติเขาเรียกในตาตาอารัปนะมหันโตวิเศษณะของเทวสันนิปาโตเทวสันนิปาโตสิกตาในอโหสิอโหสิอหิบทกตุวาโจกิงเหตุในอโหสิอิติสาสรูปะในวัจนีวัจเนลักขณะในวุเตวุเตลักขณะกิริยาตามวิเศษณะของอัฏฐังอัฏฐังอวุตกรรมะในอาโรเจสูง ต่อมา อันว่าท้าว สักกะ วัตวาตรัสแล้วว่าดูก่อนพ่อทั้งหลาย อันว่าบุคคลอื่นอันโยตัวนี้อันว่าบุคคลอื่น ย่อมไม่อาจเพื่ออันรู้ซึ่งเนื้อความแห่งปัญหาทั้งหลายเหล่านี้ อันว่าปัญหาทั้งหลายเหล่านั้นโยกปัญหาเข้ามา เป็นวิสัยของพระพุทธเจ้าแล้วก็โหนติ ย่อมเป็น แล้วก็ดังนี้ แล้วก็ถามแล้วว่า ก็อันว่าพระศาสดาย่อมประทับอยู่ในที่ไหนในการนี้ดังนี้ฟังแล้วว่าอันว่าพระศาสดาวัสติย่อมประทับอยู่ในพระเชตวันดังนี้ วัตวาใส่มาเปิดอิติ ตรัสแล้วว่าอันว่าท่านทั้งหลายจงมาอันว่าเราทั้งหลายจะไปสู่สำนักของพระศาสดา
พระองค์นั้น
นั้นดังนี้ ยังพระเชตวันทั้งสิ้นให้สว่างแล้วในส่วนแห่งราตรีข้าไปเฝ้าแล้วซึ่งพระศาสดากับด้วยหมู่แห่งเทพถวายบังคมแล้วประทับยืนอยู่แล้วณที่สุด
ข้างหนึ่ง
ข้างหนึ่ง ครั้นเมื่อพระดำรัสว่าดูก่อนมหาบพิตรอันว่าพระองค์เป็นผู้เสด็จมาแล้วกับด้วยหมู่แห่งเทพใหญ่ย่อมเป็นเพราะเหตุอะไรดังนี้อันพระศาสดา ตรัสแล้ว อาหะกราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระผู้เจริญอันว่าปัญหาทั้งหลายชื่อเหล่านี้ อันหมู่แห่งเทพให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้วเป็นเหตุกรรมนะเอาละบุคคลอื่นชื่อว่าผู้สามารถเพื่อรู้ซึ่งเนื้อความแห่งปัญหาทั้งหลายเหล่านี้ยังไม่มีอันว่าพงทั้งหลายขอจงทรงประกาศซึ่งเนื้อความแห่งปัญหาทั้งหลายเหล่านี้แก่ข้าพงทั้งหลายเถิดดังนี้ เอาแค่นี้ก่อน สักโก อยู่นี่สัยกตาในอาหะอาหะอภิบทกตุวาจกก็เข้าเล็กในตาตาอรปนะ อัญโยวิสนะของปุคโลปุคโลทิกตาในสักโกติสักโกติอธิบทกตุวาจกอิเมนัสสะปริเสทะในสักโกติอิเมสังวิสนะของปัญหานังปัญหานังสามีสัมมันทะในอัตถังอัตถัง
นะสัพ ปฏิเสธะ อัญโย
อัญโยไปแล้วไงอัญโยวิสนะของปุคโลปุคโลทิกตาในสักโกติไปแล้ว เนี่ย ปัญหานางสามีสัมมัทะในอัตถังอัตถังอภุตกมะในชานิตุงชานิตุงตุมัทธสัมปทานะในสักโกติ แล้วก็เอติวิสนะของปัญหาปัญหาสยกตาในโหนติโหนติอธิบทกตุวาจกพุทธวิสยาวิกติกตาในโหนติอิติสัพ อาการะในวัตวาวัตวาปุพพการะกิริยาในอุจิตวาปนัสสะวากยารัมภะสถาสิกตาในวัสติวัสติอภิบทกตุวาจกเอตระหิกาลสตมีในวัสติกหังวิสนะของฐานีฐานีอาธาระในวัสติอิติสัพอาการะในปุจิตวาปุจิตวาปุพพการะกริยาในสุตวาสัทธาสิกตาในวัสติวัสติอธิบทกตุวาจกเชตวเนวิสยาธาระในวัสติอิติสัพอาการะในสุตวาสุตวาปุพพการะกริยาในวัตวาตุมหีสิกตาในเอถะเอถะอธิบทกตุวาจกมะยังสิกตาในคมิสามะคมิสามะอธิบทกตุวาจกตัสสะวิสนะของสัตถุ สัตถุสามีสัมมันทะในสันติกังสันติกังสัมปาปุญญกมะในคมิสามะอิติสัพอาการะในวัตวาวัตวาปุพพการะกริยาในโอภาสิตวา
เท สัต
เทวคเนนะสหัตถตติยาเข้ากับสัทธิงสัทธิงสัพ
ทัพพะ
กิริยาสมวายะในอุปสังมิตวาเข้าไปเฝ้าแล้วกับด้วย และสติงสัพกิริยาสมวายะในอุปสังมิตวาลติภาเคกาลสตมีในโอภาเสตวาสกลังวิเสนะของเชตวนังเชตวนังการิตกมะในโอภาเสตวาโอภาเสตวาอุภาการะกริยาในอุปสังมิตวา สัทธารังอวุตกรรมะในอุปสังกมิตวาอุปสังกมิตวาปุพพาการกิริยาในวันทิตวาวันทิตวาปุพพาการกิริยาในทิโตเอกมันตังอาธาระในทิโตทิโตวิเศษณะของสกโก เขาเรียกในมหาราชะ อารัปนะตวังเสกตาในอาสิอาสิอธิบทกตุวาโจกิงสัพพุท
อนัตถ
ไม่ใช่ เป็นผู้มาแล้วเพราะเหตุอะไรกิง เหตุใน
อา
อสิ แล้วก็ มาตา วิเศษณะของเทวคเนนะเทวคเนนะสัทธตริยาเข้ากับสัททิงสัททิงสัพกิริยาสมวายะในอาคโตอาคโตวิกติกตาในอสิอิสัพสรูปะในวัจเนวัจเนลักษณะในวุเตวุเตลักษณะกิริยาสัทธาราอนัวิตกตาในวุเต แล้วก็เข้าใน พันเต
อารัปนะ
อารัปนะ นามัสสัพสัญญาโชตกะเข้ากับอิเม อิเมวิสนะของปัญหาปัญหา
เหตุกัมมะ
อะไรเหตุกรรมะ
เหตุ กัตตา
มันจะผิดปอกันมันจะผิดปอ
เฮ้ย วุตตะกัมมะ
ประธานใน กรรมและ เหตุกรรม
วุตตะกัมมะ
มันก็เป็นวุตตกรรมะหมดแหละ มันจะผิดก็เพราะไอ้เรื่องชื่อไม่รู้เรื่องนี้แหละ
แป๊บนึงสิสนามจริงมันลบได้ไงลบก่อนเนี่ย
ปัญหาวุตตกรรมะในสมุทฐาปิตาสมุทฐาปิตา กิตบทเหตุกรรม
จิต เหตุ กัมมะวา
วาจก เหตุกรรมนะจำไว้เหตุกรรมวาจกอย่าได้เป็นสีกตา
เมื่อกี้ลบทันเมื่อกี้ลบทัน
จริงเหรอไม่มีใครทวงไม่ลบหรอกปัญหาวุตตกรรมะในสมุทฐาปิตาสมุทฐาปิตากิตบทเหตุกรรมวาจกส่วนตรงนี้เทวคณีนะ อะนะพิหิตกตาในสมุทฐาปิตา อัญโยวิเศษณะของปุคโลปุคโลสิกตาในนัตถินัตถิอธิบทกตุวาจกอิเมสังวิเศษณะของปัญหานางปัญหานางสามีสมถะในอัตถังอัตถังอุตตมะในชานิตุงชานิตุงตุมัตถสมถานะในสมัตโถ นามศัพท์สัญญาโชตกะเท่ากับสมัตโถสมัตโถวิเศษณะของปุคโล ตรงนี้ สมัตโถวิเศษณะของปุคโล แล้วก็ตุมหีสิกตาในปกาเสถะปกาเสถะอธิบทจตุวาจกอิเมสังวิเศษณะของปัญหานางปัญหานางสามีสมถะในอัตถังโนสัมปทานะในปกาเสถะอัตถังอวุตกรรมะในปกาเสถะอิติสัพอาการะใน